เราก็ต้องไปลุยพื้นที่นะคะ อสม.จะมีพื้น
ส่งมอบแมสให้นิดนึงนะคะ
ค้างไว้ก่อนนะครับ
พร้อมนะครับ 1 2 ขออนุญาตเพิ่มพี่ๆนะคะ วิดีโอสักครู่นะคะ
เรียบร้อยครับ
โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ ได้ครับ เดี๋ยวเก็บภาพที่กับน้อง
ตรวจสอบในพื้นที่ว่ามีใครที่ว่ากลุ่มเสี่ยงนะคะมาเราจะได้เงินหรือไม่ได้เงินเราก็ทำนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาในวันนี้ออกตำบลอะไรเงี้ยมานะคะเราก็จะต้องไปสำรวจว่ามาจากไหนมายังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเรานะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณผู้บริหารเซเว่นนะคะแล้วท่าน
เดี๋ยวมองมาที่หนูนะคะ
คุณนายน้อง